หั่นตะไคร้นะครับ ตำพริกแกงมันครับ ครับในนี้ที่ใส่ก็มีพริกแห้งนะครับ กระชาย หัวหอม ใบมะกรูดนะครับ ไทยแห้ง พริกไทยดำนะครับ ตำมันเข้ากันนะครับ แล้วก็มีตะไคร้นำด้วยครับ ตะไคร้ซอยครับนะครับ พริกแกงเอาครับ เดี๋ยวสิแบ่งไว้นำนะครับ แล้วก็เอาแบ่งบางส่วนผัด ครับ อันนี้เป็นสวนผักแบบผสมผสานนะครับ ของพ่อใหญ่ออดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปลูกบักพริกนะครับ นี่ครับ หัวหอม แล้วก็ผักอีตูไทยนะครับ และนี่เป็นกระเทียมครับ วันนี้ผมมาผมจะมาหาใบยี่หร่านะครับ เราว่าเราปลูกใบยี่หร่าไว้อยู่ไสมันบ่มีนะครับ มีแต่ต้นอะไรนะครับนี่ ยังล่ะ ต้นกะเพรานะครับ แต่ผมได้กินมันอยู่นะ นี่ครับ ที่บ่าวยงตามหาครับ นั่นก็คือใบยี่หร่าเฮานี่แหละครับนี่ ผมว่าผมได้กินมันอยู่นะครับ แนมๆอยู่ ผีมันอยู่ด้านบนนะครับ ต้นบักใหญ่เลย เห็ดเพาะก็มานำครับนี่ เห็ดเพาะเป็นผู้สาวครับช่วงนี้ มีหมามาติดพันนะครับ พอสิเอาลูกกำแหน่ก็บ่ได้จักโตครับ เดี๋ยวมาเก็บใบยี่หร่ากันเลยครับ ใบยี่หร่าใหญ่ครับ ของมันอยู่ บ่าวขอหน่อยเด้อครับ <laughs> มาบ่พอเจ้าของครับ อยู่เฮือนก็บ่พอครับ แต่เราก็บอกให้ว่าไม่เอาอยู่ดอกครับ อยากได้ไปใส่ผัดหมูผัดหยังก็มาเอาในเราได้ครับ ครับ อยากได้แนวบ่าวยงสิต้องเอาไปปลูกบ้างนะครับ บ่แม่นว่าสิขอแต่เขานะครับ เราก็ต้องหาไปปลูกไว้บ้างนะครับ ครับ จักหน่อย ใบอ่อนๆ ยอดอ่อนๆไปใส่นะครับ เมล็ดพันธุ์มันก็นี่ครับ จากดอกมันนี่แหละครับ เราหักไปเลยครับนี่ เมล็ดมันอยู่ในนี่นะครับ อยู่ในดอก ดอกแก่มันนี่ครับ อย่าไปปลูกนะครับ บ่าวยงจะเอาไปปลูก ขอพันธุ์เรา ครับ เอาไปเพาะไว้หลายๆ ปลูกมันเต็มบ้านเลยครับนี่ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ ต้มเปรตปลาไหลครับ ใส่ใบยีหร่านะครับ หอมๆเลยครับ แซ่บๆ
ผู้ผู้ซอยบ่ได้สู้ถอดดีเกือบ
ครับ เดี๋ยวจะมาลวนครับ
เสือ
ทอดปลาไหลเฮาสุกก่อน
เ
ใส่ปลาไหลเฮาลงไปเลยครับ น้ำได้ที่แล้วครับ เอาปลาไหลที่เราผัดครับใส่ลงไป ลงครับ หนึ่งผงชูรส ใส่น้ำลงนิดนึงครับ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก ก็จะแซ่บนะ ซาไปนิดนึงครับ พอเป็นพิธีนะครับพิธีหลายเอาพอดีพอดี ตามด้วย ผักตูไทยเราครับ เมนูสมุนไพร บ้านเฮา แซ่บๆ เบาๆนะครับ เดี๋ยวมันจะแตก ใช่เม็ดเล็กน้อย เรียบร้อยครับ ผัดปลาไหล ตามด้วยที่เด็ดครับนี่ครับใบยีราครับ ใส่ลงไปเลยครับนิดนึงครับ โอ้โหหอมมากเลย สูตรใหม่ครับ ใบยี่หร่า ลองใส่นะครับจังหน่อยครับ อ่ะตัดกันเลยครับ อ่ะ มาได้ไปลองกันเมื่อกี้ก่อนน้ำกันครับวันนี้ครบเซตครับคุณลั่น ยายหมวยแล้วก็บ่าวยงนะครับมากินผัดเผ็ดปลาไหล ต้มเป็ดนะครับแซ่บๆบรรยากาศเย็นๆครับ พญายหมวยแล้วนอนนะครับตอนนี้เราก็ลุกได้ย่างได้แล้วนะครับก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่ส่งกำลังใจให้เราให้หายได้เร็วนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับมากินข้าวกันเลยครับแซ่บๆมานี่ ต้มเป็ดปลาไหลกับผัดปลาไหลอ่ะลองชิมเบิ่ง เมื่อใจไข่มดแดง อืม ขั้นใจหน่อยนึงแซ่บเลย มดแดงยุ่งเรื่องอยู่แน่เบิ่งอยู่มันบ่ทันมีไข่ไง
ตับมา
อืม
ตามมา
เจ้าก็หูตับมัน
บ่ได้หรอกพี่
ของแซ่บ
บ้าน บ้านจิกเพิ่นว่าแม่น
แซ่บคักเลยบัดนี้
บ่หายใจเลย จะลงหายใจเลย ของมัก
มันบ่เป็นนะครับเรากินได้ อืมของผมรสชาติถึงสี่ครับ จวดๆเผ็ดๆจังซี่ครับ มักบ่คือกัน อ่ะกินข้าวมันมา อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย นกเขากับคันหัวนี่ ครับ
อืมตับมัน หัวมันเจ้ากินเป็นเนาะ
ยาก ช่วงปีใหม่ก็ยากครับยากในพ่อใหญ่หมวยคะแนนเลาดีขึ้นนะครับ ครับเลย
กินไปเลยเหลือเต็มหม้ออยู่
ต้มเป็ดสำหรับเราผู้เดียวนะครับ
กับพ่อใหญ่หมวย
ขาดพ่อใหญ่หมวยมื้อเช้าบอกว่าพ่อกินต้มเป็ดบ่เออต้มเลยต้มเลยสิกินครับพุ่นนอนแล้วครับนอนหลับ แบ่งไว้แล้วเอา บอกถึงเราเราโซ่แห้งครับว่าหมายโอ้เรายางบ่ได้นะครับบวม อาการหนักครับนี่เนี่ย มันอยู่ทุกอย่างมันอยู่ที่กำลังใจนะครับ แล้วก็ครอบครัวนะครับ มีคนสนับสนุนนะครับ ให้เราหายเร็วๆมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากแต่ก่อนย่างบ่ได้ลุกบ่ได้เลยครับ จับน้อยบ่น้อยๆก็บ่ได้ครับ ร้องเลยครับเจ็บ
แล้วก็กินนมเอง
ซุมื้อนี้เลาตื่นแต่เช้าครับย่างออกกำลังกาย
บ่กินนม
กินนมถูก
ถือเอากินยาถือ
มากินยาถูก <laughs>
ขวดยานั่นบ่หากินเอง
อืม
ขวดยาตั้งไว้ไปเอายาเพิ่นว่ากินยาขวดใหญ่กินแล้วก็ย่าง
เป็นไงเอียนเอียนเนื้อมันนุ่มบ่คิดว่า
นุ่ม
นุ่มดี
แซ่บดี
เพราะว่าเอาไปผัดก่อนนะครับ เอาไปทอดร่วนๆ
อืม
ตักกินข้าว
เอาบ่ค่ะ
อืม โอเค อ้าว โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมบุรันกับยายหมวยต้องขอตัวกินข้าวกันเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วสวัสดีครับ
แซ่บ
ครับครับ
พี่น้อง
มื้อข้าวมื้อจานเลย <laughs> ปลาไหลใหญ่ครับ
ของมักเรา
เดี๋ยวผมเพิ่มข้าวอีกครับบ่เผ็ดดอกเด้อบ่เฮ็ดให้เพิ่นผู้เฒ่านำบ่กินเผ็ด
อืม
ไงรสชาติฮ้อนดีบ่อืมครับเนื้อนุ่มๆดีขึ้นแล้วครับนี่มันดังอยู่นี่ครับ เออบ่ต้องเฮ็ดหน้าเอาแต่เอาแต่ส่วนนี้เดี๋ยวตักมาให้เราโอเคบ่
บ่เผ็ดดอก
เอานี่เอาไปเลย
อืม
นี่เอาไปทั้งตอนนั่น
เนาะ
มันยังแซ่บยกให้เลยตับก็มีพร้อม แต่ว่าตับส่วนหนึ่งแม่ใหญ่หมวยกินแล้ว <laughs> บางคนมักตับครับ
มีไปทันมาหาดู
บ่บ่
เปื่อยดีบ่เฮ้อพ่อเปื่อยดีบ่
เลย
แซ่บบ่ล่ะ
ก็มีอ่ะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
กินมันหลาย
เดี๋ยวแห้งหลายแห้งมันกินยาก
มันเละอันนี้กำลังนุ่ม
ทำนี่พอดี
นี่ตอนใหญ่ๆเลยว่ะผมแบกออก อย่ากินง่ายเจ็บแขว กินง่ายๆจ้ะ
หน่อยไปซื้อหยัง
อันนี้ผมหั่นแว่นนะครับไว้กินสำหรับ ผมมักยำกระดูกมันกรุบๆนี่นะครับ มาปอกหวายครับวันนี้ครับที่เอาเพชรโนวาครับหวายใหญ่นะครับ นี่ ครับ หวายลำใหญ่ๆ ครับพอใหญ่เรามาเอานะครับ ครับหวายลำใหญ่ครับตอนนี้โปมือครับ สำหรับเพชรโนวาวมันสีดังเหมือนนะครับแต่เสียงดีอันนี้หวายแก่ครับ ครับหวายแก่จัดจะเป็นเป็นสีจังซี่ครับ ออกสีเหลืองๆนะครับ สีน้ำตาลเข้มหวายแก่หวายใหญ่ครับลำน้ำแขนครับเห็นบ่ เบิ่งระดับใหม่เลยนะครับไม้ไผ่หน่อยยังว่าลำใหญ่เลยครับพี่เบิ่งลำหวายครับ ไว้สำหรับเฮ็ดธนูหวาย ใส่วาวใหญ่นะครับมันสิให้เสียงที่ทุ้มนะครับกังวาน นุ่มหูนะครับ อ่าหวายน้อยๆเส้นน้อยๆมันสิแสบหูนะครับดังแสบหูในดอกบอกบ่ถูกนะครับ สู้หวายเส้นใหญ่ๆบ่ได้ดังนิ่มกว่ากัน